เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มิตรในเรือนเพื่อนในบ้านมาแล้วนะ คราวที่แล้ว เมื่อพระพุทธองค์ดำริว่า เราจะ เดินทางไปโดยเท้าดีกว่าไม่เหาะไปเพราะว่าจะไปพบกับอุปกา ชีวก ถ้าก็เหาะไปก็จะไม่พบกับอุปการชีวก ก็เลยเดินเท้าไปแล้วก็ไปพบกับอุปการชีวกแล้วก็ได้สนทนากัน เขาก็ถามว่า พระพุทธองค์เนี่ยเป็นใครมาจากไหนใครเป็นครูบาอาจารย์ของท่าน ท่านบวชแก่ใครเฉพาะใคร พระพุทธองค์ก็บอกว่า ดูก่อนชีวกตถาคตนี้มีกมลสันดาน ละแล้วซึ่งอุปกิเลสธรรมทั้งปวง ละเสียซึ่งกองบาปทั้งปวงทั้งสิ้นแล้ว ตัด ดับสูญซึ่งตัณหาอุปาทานแล้วและครอบงำเสียซึ่งสรรพสัตว์ทั้งหลายในไตรภพ ตรัสรู้จบในสัพพยยธรรมด้วยพระองค์เอง อย่างไรจะบรรพชาเฉพาะสำนักหมุกผู้ใดเล่าเนี่ย <laughs> อย่างไรจะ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  บวชในสำนักของใครเล่าและครูอาจารย์ของตถาคตมิได้มี ตถาคตนี้ประดับด้วย ทัศอรหันต์อรหาธิคุณ อดุลเลิศโลกแต่ผู้เดียวตรัสรู้ซึ่งพระสัพพัญญุตญาณโดยอาการอันชอบ มิได้วิปริต บุคคลผู้ใดผู้หนึ่งทั่วทิศ ทั่วทั้งทิศ ในมนุษย์โลกกับสัตว์เทวโลกจักประเสริฐเปรียบเสมอด้วยตถาคตไม่ได้มีแล้ว จะหาใครประเสริฐเท่าเราเท่าเรานี้ไม่มีอีกแล้ว และตถาคตนี้มีสันดานอันเย็นระงับดับแล้วซึ่งกิเลสาดูล เดือดร้อน บัดนี้จะบทจรไปสู่แว่นแคว้นกาลิงคราช กาลิงคราช ประสงค์จะแสดงพระธรรมจักรเทศนา จะตีอมตะเภรีให้บรรลีแก่นิกรประชาคณาสัตว์ อันมืดมนอยู่ด้วยข่ายอวิชชาให้กระจ่างแจ้งเห็นพระนิพพานธรรมณครั้งนี้ อุปการเชบอกโอ้โหถ้าอย่างนั้นก็เป็นอนันตชินตะ ก็เป็นพระอชินอนันตชินะอาซี อุปกาชีวกเนี่ยจะเป็นคนที่มีทิฏฐิ ลันพอสมควรนะ แทบจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย ที่พบกับพระพุทธองค์เนี่ยในครั้งนี้เนี่ยนะ แทบจะไม่ได้อะไรเลย ตอนเรียนเนี่ย สมัยตอนเรียนเนี่ยครูอาจารย์ที่เขาสอนเนี่ยเขาบอกว่า ฮือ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 อย่างเงี้ยเหมือนบุคคลไล่โค ฮือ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 ชอบชอบพูดกับบุคคลอื่นๆว่าฮือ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 เนี่ย ก็คือ ดูถูกนะดูถูก เยาะเย้ย ด้วยคำว่าฮือฮือเนี่ยนะ ตอนนั้นนะเขาอธิบายอย่างนี้แหละ อันนี้ ก็มาถึงอุปการชีวกว่า ถ้ามีคุณเช่นนั้นก็สมควรชื่อพระอานันตชินนะ เมื่ออุปการชีวกได้สดับพุทธวาทีดำรัสดังนั้นแล้ว ก็มีจิตพิศวงจึงดำริพระ สมณะองค์นี้เจรจาเป็นมัทุรกถาไพเราะยิ่งนัก พูดได้ไพเราะ มีเนื้อหาสาระได้ ทั้งมีคุณวุฒิธรรม ก็มากรูปก็งามเสียงก็เพราะหาผู้จะเสมอไม่ได้ ก็มีจิตเลื่อมใสโสมนัสยินดีจึงกล่าววาจาว่า ข้าแต่อาวุโส ท่านกล่าวปฏิญาณตนว่ากอบด้วยคุณดังนี้แล้วเนี่ย ข้าพเจ้าก็เห็นจริงด้วยแล้วควรที่ท่านจะได้นามว่าอนันตชินะ ผจญเสียซึ่งหมู่มารทั้งหลาย จะนับประมาณมิได้ ให้พ่ายแพ้ ก็เห็นคุณวิเศษอะนะ ทั้งรูปก็งามแสง ฉัพพรรณรังสีก็มี นะ เสียงน้ำเสียงก็ไพเราะซึ่งมัน สมบูรณ์น่ะ <laughs> ซึ่งมันสมบูรณ์แบบอะนะ เมื่อสมเด็จพระสัพพัญญูได้ทรงสดับคำอาชีวกกล่าวดังนั้นพระหฤทัยปรารถนา จะประทับซึ่งวาจาแห่งอาชีวกให้มั่นด้วย ตรากล่าวคือพระคาถาพุทธอุทาน ปานประหนึ่งตราแห่งพระยาธรรมิกราช อันตีประดับประทับลง ในดินอัน ประจำผนึกพระราชสาร ก็มีพุทธบัญหารโดยสาระพระคาถาว่ามาทิสาวชินาโหนติเป็นอาทิ ก็พูดอย่างเงี้ยนะพูดอย่างนี้กับอาชีวก กล่าวอุ อุทานออกมาเป็นอย่างนี้ไม่ใช่ว่าโอ้โหอะไรอย่างนี้ก็ไม่ใช่ ขนาดนั้นเลยเชียวหรือ <laughs> ไม่ไม่ถึงไม่ถึงก็ขนาดนั้นนะ อธิบายความว่า ดูรานะอาชีวก บุคคลทั้งหลายใดที่ ถึงซึ่งอาสวะไข ในโลกนี้แลบุคคลทั้งหลายนั้นจะได้ผจญชนะสัตว์โลกสิ้นทั้งปวงเหมือนดุจตถาคตมิได้มีตถาคตมีผจญสรรพสัตว์โลกแลกองกิเลสบาปธรรมทั้งหลายทั้งสิ้นเหตุดังนั้น สมควรจะได้นามบัญญัติว่าอนันตชินะดุจคำ ท่านเจรจาเป็นแท้ ก็สมควรที่จะได้ ชื่อคำว่าชินะเหมือนอย่างที่ท่านพูดนั่นแหละนะ อุปกาชีวกได้สดับ พระพุทธฎีกาก็ตอบว่าข้าแต่อาวุโส จริงดังนั้นแล้วแล้วก็สั่นศีรษะ <laughs> อะไรเงี้ยนะประมาณนี้ <laughs> กล่าวพระคุณานุภาพหลีกไป จากมันคานั้นบทจรไปหนทางอื่นสมเด็จพระบรมครูมีพระพุทธฎีกาตรัสกับอุป กาชีวก เท่านั้นพอเป็นอุปนิสัยในเบื้องหน้าแล้วก็เสด็จพระพุทธดำเนินไป ดำเนินในมันคาโดยอนุกรมลำดับพอสายันเวลาก็บรรลุถึงป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เวลาสายันนี่คงจะเป็นเวลาเย็นแล้วมั้งเนาะ <laughs> นั่นแหละอุปการชีวกไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยแต่ว่า เป็นการ ตีตรากันเอาไว้ก่อนตีตราจองกันไว้ก่อนเนี่ย เพราะว่าอย่างไรเสียในบั้นท้ายอุปการชีวกก็จะ อุปกาชีวกก็จะได้บวชในพระพุทธศาสนานี้อยู่แล้ว เปล่งฉัพพรรณรังสีเสด็จเข้าสู่ป่าดุจพระอาทิตย์หลุดออกจากหมู่เมฆ โยมก็นึกดูเอาเองก็แล้วกันพระอาทิตย์ออกจากหมู่เมฆ ก็คือไม่มีเมฆบังก็เห็นแต่แต่ดวงอาทิตย์ฉายแสงวาวทั่วท้องฟ้า นะ ในการวันนั้นฝ่ายพระปัญจวัคคีย์ภิกขุทั้งห้าตั้งแต่เวลาเช้าก็ชวนกันอาบน้ำชำระสรีระ แล้วนั่งประชุมพร้อมกันต่างระลึกถึงมหาบุรุษ เอ๊ ป่านนี้จะเป็นอย่างไรเนาะนะ จะคิดถึงเรามั่งไหมเนาะอย่างเงี้ยนะ <laughs> ต่างระลึกถึงพระมหาบุรุษพราง ทางสนทนาปรึกษาแก่กันว่าดูก่อนอาวุโส การบัดนี้พระสมณโคดมตั้งแต่เรามาเสียแล้วพระองค์จะเสด็จไปสู่ที่ใด ป่านชนี้ จะทรงนิสีธนาการและณสถานที่ใด หรือจะทรงระลึกถึง พวกเราบ้างหรือไม่ระลึกถึงเราประการใดหนอ ในการนั้นสมเด็จพระผู้ทรง พระภาคก็เสด็จ ไปใกล้จะถึงพระสนตำบลนั้นเปล่งพระฉัพพรรณรังสีรุ่งเรือง รุจิโรภาส เหมือนดุจประกาศแก่ปัญจวัคคีย์ให้รู้ว่าพระพุทธองค์เสด็จมาสู่ที่นั่น ส่วนปัญจวัคคีย์ทั้งห้าได้ทัศนาเห็น พระรัศมีทั้งหกประการแผ่ไพศาลจำรัดเรืองโรจน์ทั่วทิศ ทั่วทัศทิศ ก็สะดุ้งจิตหวาดไหว ไม่รู้ว่าสิ่งอันใดดูประหลาดปรากฏมหัศจรรย์จึงปรึกษากันว่าแสงนี้จะเป็นแสงสิ่งใดต่างๆต่างก็เหลียวแลไปในทิศข้างโน้นข้างนี้ก็เห็นองค์พระชินสีเสด็จมาจากอรัญญมันคาสถนสถานปานประหนึ่งว่าพญาฉัตรทันคชสารอันโคจรออกจากห้องแห่งเกราะแก้ว มิฉะนั้นดุจดวงที่พาครอันออกจากห้อง แห่งเมฆพราหกดูเพลิดเพลิวพนารายด้วยกระแสสายชนประภาภัยโรจน์ จำรัดทั่ว จังหวัดทัศนทัศน จังหวัดวนัสนไพรสน สกลวิสัยเขต แสงนี่เปล่งไปทั่ว ป่าเลยนะ ทั้งห้าก็สงสัยกันยังยังยังมองไม่ชัดเห็นแต่แสงยังมองไม่ชัดว่าเป็นใครรูปร่างหน้าตาเป็นใครยังมองไม่ชัด เห็นแต่แสงเดินมาไกลๆโน่น ก็โอ้โหหวาดไหว ไหวหวั่น เอ๊ะนั่นคือแสงอะไรกันแน่มองไปทางซ้ายมองไปทางขวาพระองค์ก็ยังเดินเดินก็ยังคงเดินแสงนั้นก็ยังเดินคงตรงเข้ามาหาเรา <laughs> แน่ชักหวาดไหวอ้าวสิบเอ็ดนาทีแล้ว ก็คงจะเอาไว้เท่านี้ก่อนไว้พรุ่งนี้ค่อยมาพบมาเจอมาเจอกันใหม่ วันนี้ก็ขอความสุขความเจริญจงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร